หอมยังเนี้ย หอมยังแบบนี้
ยัง
หนึ่ง สอง
พี่ธีร์กับน้องพีมาใกล้ๆกันหน่อยสิลูกพี่ธีเข้ามาใกล้ๆน้องหน่อยครับ
เข้าใกล้หน่อย เร็ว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 
เอาเอาน้องพีหนูอย่าแคะอย่างนี้หกเต็มบ้านไปหมดเลยลูก
ร้องไห้เลย
รู้แล้วเดี๋ยวลอง Happy Birthday ก่อน one two three
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Birthday ให้ใคร
Happy birthday.
อายุพิตาอายุเท่าไหร่
พี่ธี หนูไม่เห็นร้องเลยไหนหนูร้องบ้างสิลูก โอ้ อ่ะอวยพรพี่ยูพี่ต่างหน่อยอวยพรอวยพรอุ้ย
What น้องพี
น้องพีหนูเห็นไหมเนี่ยหนูทำเลอะแล้วหนูก็เอาล้อรถมา
เละเทะหมดแล้วเนี่ย
จบอวสานเลโก้ไม่ต้องเล่น
อยากเล่นอยากเล่น
ไม่ให้
ไม่เอา
อยากเล่นเลย
ไลฟ์อยู่
อยาก
ทุกคนสวัสดีครับ
พี่จะเอาปัดปัด
ปัดก่อนปัดก่อนเดี๋ยวเช็ดก่อน ขนมไข่มันเป็นขนมที่ร่วนง่ายอ่ะ
จริงเหรอ นี่บอเช็ค
ลูกสาวหายไปไหน
เอาที่ เช็คของพิธีได้ไหม
แล้วหนูเอาไปเข็นบน เนี่ยเลอะเทอะหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเสียงลูกสาวจากอยู่หลังบ้านเหรอ ทำรายการ มาทำรายการในนี้ ไอ้ว่ามันทำอะไร มาเล่นกับพี่บี้เหรอ ร้อนมันเนี่ยหัวหัวแฉะมันเลย
ชอบชอบ
อุ้ย Star Party ขึ้นแล้วเราเหลืออีกสามนาทีทุกคนตอนนี้ได้มาสองร้อย <laughs> ทุกคนครับถ้าเผื่ออยากส่งดาวให้นะครับส่งตอนนี้เลยครับคุณจะได้ มีสิทธิ์ ร่วมกันทำ Star Party ให้สำเร็จในวันนี้